พุทธประวัติ ตอนที่1
เป็นเวลาเนิ่นนาน ไม่อาจคำนวณนับได้ ที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างเวียนเกิดเวียนตาย ติดอยู่ในวังวนแห่งวัฏสงสาร ยากที่จะหาเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุด ตราบกระทั่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระพุทธองค์ได้ค้นพบทางออกจากห้วงวังวนนี้ ทั้งยังชี้แนะบอกหนทางนี้ให้ปวงสรรพสัตว์ได้ล่วงพ้นตามอย่างพระองค์เช่นกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือผู้เผยความลี้ลับของชีวิต ทั้งในภพนี้ และชีวิตหลังความตาย เป็นผู้ค้นพบกฎแห่งกรรม อันเป็นกฎสากลของโลกที่มีอยู่เดิม ที่คอยควบคุมทุกชีวิตในภพสาม ให้ตกอยู่ในวังวนแห่งวัฏฏะ ทรงชี้บอกวิธีพ้นทุกข์ ปิดอบาย แนะหนทางสู่สวรรค์และพระนิพพาน ให้แก่ทุกคน โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ด้วยใจอันเปี่ยมด้วยมหากรุณา ทรงเป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่เหล่ามนุษย์และปวงเทวา ต่างยกย่องให้เป็นครูเหนือครูทั้งปวง แต่กว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะบังเกิดขึ้นได้นั้น ช่างยากยิ่ง ทุกพระองค์ต้องสร้างบารมีมายาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน ต้องสละชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสั่งสมบ่มบารมี อย่างน้อย 20 อสงไขยและแสนมหากัป กระทั่งบารมีเต็มเปี่ยมทั้ง 30 ทัศ จึงสามารถตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ดังเรื่องราวการบังเกิดขึ้นของบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบัน ผู้ทรงพระนามว่า พระมหาสมณโคดมศากยบุตร ย้อนไปสู่ปฐมชาติที่พระองค์ดำริที่จะสร้างบารมี เพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งนั้น พระองค์เป็นเพียงปุถุชนคนยากไร้ ได้สละชีวิตแบกมารดา ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร ในยามที่เรือสำเภาอับปางลง ต้องลอยคอแบกมารดาอยู่กลางมหาสมุทรถึง7 วัน ความทุกขเวทนาแสนสาหัสที่ได้รับ ทำให้พระองค์ เกิดความสลดสังเวชใจ อยากพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จึงได้ตั้งความปรารถนาอย่างแน่วแน่ในครั้งนั้นว่า หากเรา ได้ตรัสรู้แล้ว จะให้ผู้อื่นรู้ด้วย เราพ้นทุกข์แล้ว จะให้ผู้อื่นพ้นด้วย เราข้ามได้แล้ว จะให้ผู้อื่นข้ามได้ด้วย นับแต่นั้นมา พระองค์จึงภาคเพียรสั่งสมบ่มบารมีทั้ง10 ทัศ เรียกว่า ทศบารมี ให้แก่รอบ อันประกอบด้วย ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ในช่วงแรกนั้น พระองค์สร้างความดีแบบธรรมดาทั่วไป เพียงสละสิ่งของนอกกายเพื่อให้ตนได้ทำความดี ครั้นนานวัน การสร้างบารมีก็เข้มข้นขึ้น กระทั่งบริจาคเลือด เนื้อ อวัยวะ หรือสิ่งอันเป็นที่รัก เรียกว่า บารมีขั้นอุปบารมี พระองค์ได้สร้างบารมียากยิ่งขึ้นไปตามลำดับ จนถึงขั้นสูงสุด เรียกว่า ปรมัตถบารมี คือกล้าสละได้แม้กระทั่งชีวิต ยอมตายเพื่อให้ตนได้สร้างความดี และทำเช่นนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า นับภพนับชาติไม่ถ้วน เป็นเวลายาวนาน รวม20 อสงไขยกับแสนมหากัป บารมีจึงเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ในพระชาติสุดท้าย ก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์บังเกิดเป็นเทพบุตรนามว่า ท้าวสันดุสิต เป็นราชาแห่งเทพปกครองสวรรค์ชั้นดุสิต อันเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ ครั้นหมู่เทวดาในหมื่นจักรวาลทราบว่า ท้าวสันดุสิต คือพระมหาบุรุษผู้ได้บำเพ็ญบารมีทั้ง30 ทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว พระองค์จะเสด็จลงมาบังเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปแน่แท้แล้ว จึงได้พากันมาทูลอัญเชิญพระบรมโพธิสัตว์ ให้ไปจุติยังมนุษยโลก ก่อนที่พระองค์จะลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์นั้น จะต้องพิจารณาปัญจมหาวิโลกนะ คือปัจจัย5ประการ อันสมควรแก่การตรัสรู้ อันประกอบด้วย 1. กาล หรืออายุขัยของมนุษย์ ไม่ยาวไม่สั้นเกินไป ซึ่งยุคนั้น มนุษย์มีอายุขัยเฉลี่ย100 ปีพอเหมาะ 2. ทวีป หรือโลกที่จะลงมาบังเกิด ทรงเลือกชมพูทวีป 3. ประเทศ ทรงเลือกแผ่นดินที่เป็นมัชฌิมประเทศ คือดินแดนส่วนกลางที่มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น ซึ่งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศอินเดียในปัจจุบัน 4. ตระกูล ทรงเลือกตระกูลกษัตริย์ที่มนุษย์นิยมกันว่าประเสริฐสูงสุด และ 5. มารดา ทรงเลือกที่จะบังเกิดในพระครรภ์ของพระราชมารดาสิริมหามายา อัครมเหสีผู้งดงามของพระเจ้าสุทโธทนะ ราชาผู้ครองนครกบิลพัส แคว้นสักกะ ซึ่งพระนางสิริมหามายา เป็นผู้พรั่งพร้อมด้วยลักษณะเบญจกัลยาณี และอิทธิลักษณะ80 ประการ ซึ่งสตรีใดที่มีลักษณะนี้ คือสตรีที่สวยที่สุดในแผ่นดิน อีกทั้งพระนางยังมีศีลาจารวัตรอันงดงาม รักษาศีลได้บริสุทธิ์หมดจด ครั้นท้าวสันดุสิตพิจารณาว่า ปัจจัย5ประการนี้เหมาะสมแล้ว จึงจุติจากสวรรค์ลงมาบังเกิดในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา เมื่อพระนางสิริมหามายา ทรงพระครรภ์ครบ10 เดือนใกล้ถึงการประสูติ พระนางได้เสด็จกลับไปยังกรุงเทวทหะ ด้วยมีพระประสงค์จะประสูติณพระนครของพระราชบิดา ตามธรรมเนียมในยุคนั้น ระหว่างทาง ได้เสด็จผ่านอุทยานลุมพินีวัน ซึ่งขณะนั้น มีต้นสาละออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเป็นที่น่ารื่นรม พระนางจึงเสด็จเข้าไปพักยังโคนต้นสาละณที่นั้นเอง พระโพธิสัตว์ ก็ประสูติจากพระครรภ์ ในขณะที่พระนางกำลังประทับยืนเหนี่ยวกิ่งสาละ เมื่อเสด็จออกจากพระครรภ์ ด้วยอานุภาพแห่งบุญบารมีที่บำเพ็ญมายาวนานจนเต็มเปี่ยม ทำให้พระวรกายของพระโพธิสัตว์ ต่างจากเด็กทารกโดยทั่วไป พระวรกายบริสุทธิ์สะอาด ไม่เปรอะเปื้อนด้วยมลทินใดๆทรงผ่องใสดุจแก้วมณีซึ่งวางอยู่บนผ้ากาสิกพัด พระรูปกายของพระองค์ ก็งดงามสง่า สมบูรณ์ด้วยลักษณะมหาบุรุษ32 ประการ เพราะการเกิดครั้งนี้ คือภพชาติสุดท้าย ของเอกบุรุษ ที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพราะเหตุที่พระองค์ ได้สั่งสมบุญจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ บุญอันเป็นอจินไตย จึงบันดาลให้ทันทีที่ประสูติจากพระครรภ์ พระโพธิสัตว์ ก็สามารถเสด็จดำเนินไป ด้วยการย่างพระบาท7 ก้าว พร้อมเปล่งอาสภิวาจา หรือวาจาอันอาจหาญว่า เรา เป็นผู้เลิศในโลก เรา เป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เรา เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้ของเรา เป็นครั้งสุดท้าย ภพใหม่ต่อไป ไม่มีสำหรับเรา การเปล่งอาสภิวาจาครั้งนี้ คือการประกาศอิสรภาพครั้งยิ่งใหญ่ของมวลมนุษย์ พระองค์ทรงทำให้เห็นว่า มนุษย์ทุกคน สามารถฝึกฝนพัฒนาตนให้มาถึงจุดสูงสุด คือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐเลิศกว่าเทวดา มาร พรหมทั้งหมดได้ ทั้งนี้เนื่องจากในยุคนั้น วิถีชีวิตของชาวชมพูทวีป ผูกพันอยู่กับเทพเจ้าต่างๆมีความเชื่อว่า พระพรหม เป็นผู้สร้างโลกและมนุษย์ พรหม คือผู้กำหนดชะตาชีวิตมนุษย์ ให้ตกอยู่ภายใต้ระบบวรรณะที่ต่างกันสี่ชนชั้น คือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร หากมนุษย์เกิดในวรรณะใด ก็จะอยู่ใต้กฎเกณฑ์ของวรรณะนั้นไปตลอดชีวิต โดยที่ไม่อาจแก้ไขได้ เพราะเหตุนี้ สังคมอินเดียในยุคนั้น จึงต้องบวงสรวงอ้อนวอนหรือทำพิธีบูชายัญ เพื่อเอาใจเทพเจ้า การเปล่งอาสภิวาจาของพระพุทธองค์ จึงเป็นการประกาศอิสรภาพของมวลมนุษยชาติ หลังจากประสูติแล้ว มหาชนทั้งสองพระนคร ได้อัญเชิญพระราชกุมารกลับคืนสู่พระนครกบิลพัส สมัยนั้น ดาบสชื่อการเทวิน ครูที่พระเจ้าสุทโธทนะ ราชบิดาทรงเคารพเลื่อมใส ท่านทราบข่าวการประสูติ จึงเข้าไปยังพระราชนิเวศ ครั้นได้เห็นลักษณะมหาบุรุษของพระราชกุมารก็รู้ว่า พระราชกุมารนี้ จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน จึงกราบลงแทบพระบาทของพระราชกุมาร เป็นเหตุให้พระเจ้าสุทโธทนะราชบิดา พร้อมเหล่าข้าราชบริพาร ต่างก็ก้มลงกราบพระราชกุมารเช่นกัน เมื่อประสูติได้5 วัน พระราชบิดาโปรดให้มีการประชุมใหญ่ของพระประยุรญาติทั้งสองฝ่าย พร้อมกับนิมนต์พราหมณ์108ผู้รอบรู้ไตรเพท เพื่อร่วมเฉลิมพระนามของพระราชกุมาร ซึ่งพระราชกุมาร ได้รับการขนานพระนามว่า สิทธัตถะ อันหมายถึง เป็นผู้ทรงทำความสำเร็จสมปรารถนาแก่โลก ครั้งนั้น พราหมณ์บัณฑิตผู้เจนจบไตรเพท7ท่านในที่นั้น พยากรณ์เป็นสองนัยยะว่า ถ้าอยู่ครองฆราวาสวิสัย จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หากผนวด จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เว้นเสียแต่โกณฑัญญพราหมณ์ ซึ่งได้พยากรณ์เป็นนัยยะเดียวเท่านั้นว่า พระราชกุมารสิทธัตถะ จักต้องเสด็จออกผนวด และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ปราศจากกิเลสอย่างแน่นอน พระเจ้าสุทโธทนะ ตรัสถามพราหมณ์บัณฑิตเหล่านั้นว่า ด้วยเหตุใด พระราชโอรสของพระองค์ จึงจะเสด็จออกผนวด พราหมณ์ทูลว่า พระสิทธัตถกุมาร จักเห็นนิมิตสี่ประการคือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช พระราชาจึงสั่งอำมาตย์ทั้งหลายให้คอยเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าให้พระราชโอรสสิทธัตถะ ได้พบเห็นนิมิตทั้งสี่นั้นเป็นอันขาด ภายหลังประสูติพระราชกุมารได้7 วัน พระนางสิริมหามายาพระมารดา ก็เสด็จสวรรคต ซึ่งเป็นปกติวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จักไม่มีผู้อื่นเกิดร่วมพระครรภ์พุทธมารดาอีกเป็นอันขาด พระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้มอบพระราชกุมารให้พระน้านางประชาบดีโคตมี ทรงเลี้ยงดูในเวลาต่อมา พระน้านาง ทรงเลี้ยงดูพระราชกุมารด้วยความรัก เสมือนหนึ่งประสูติจากพระครรภ์ของพระนางเอง ในกาลต่อมา เมื่อพระราชกุมารมีพระชนมายุได้7 ชันษา ครั้งนั้น พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงกระทำพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระกุมารสิทธัตถะ ประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นหว้า กำหนดจิตสงบนิ่งอยู่จนปฐมญาณเกิดขึ้น แม้เวลาจะล่วงเข้าสู่ยามบ่าย เงาของต้นไม้อื่นคล้อยไปแล้ว แต่เงาของต้นหว้านั้น ยังตั้งตรงเป็นปริมณฑล เพื่อให้ร่มเงาแด่พระกุมารอยู่ นับเป็นปาฏิหาริย์ ที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่พระราชบิดายิ่งนัก จนถึงกับก้มลงกราบพระราชโอรส ด้วยพระทัยเลื่อมใส นับเป็นการกราบพระโอรสครั้งที่สองของพระเจ้าสุทโธทนะ แม้จะทรงเห็นเหตุอัศจรรย์ถึงเพียงนั้น แต่พระเจ้าสุทโธทนะ ยังทรงปรารถนาจะให้พระราชกุมาร เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ มากกว่าการเสด็จออกผนวด จึงทรงให้การบำรุงเลี้ยงดูอย่างดี แม้เจ้าชายจะมีพระชนมายุเพียง7 พรรษา พระบิดา ก็ทรงให้ขุดสระใหญ่ถึง3 สระ ทรงให้นำผ้าเนื้อละเอียดจากแคว้นกาสีอันเลื่องชื่อ ตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคชั้นเลิศ มาเพื่อพระราชโอรส ทั้งทรงให้ศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยา จากสำนักของท่านวิศวามิตร อาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้และมีชื่อเสียงที่สุด พระสิทธัตถราชกุมาร ก็ทรงแสดงอัจฉริยภาพให้ปรากฏ ทรงศึกษาศิลปศาสตร์ทั้ง18แขนง หรือความรู้18สาขาได้อย่างเปรื่องปราด ชั่วเวลาเพียง7 วันเท่านั้น ก็หมดสิ้นความรู้ครูอาจารย์ กระทั่งพระชนมายุได้16 ชันษา พระราชบิดา ทรงหวังที่จะเหนี่ยวพระทัยของพระโอรส ให้ใฝ่ในราชสมบัติ จึงทรงปรนเปรอพระโอรสด้วยกามสุขทั้งปวง ทรงให้สร้างปราสาท3ฤดูที่งดงาม และสะดวกสบาย ให้เป็นที่ประทับ ภายในปราสาท มีเพียงสตรีสาวสวยเท่านั้น ไม่มีบุรุษเจือเลย ทรงอภิเษกพระนางยโสธราพระราชบุตรีของพระเจ้าสุปพุทธะ แห่งเทวทหนคร ให้เป็นพระอัครมเหสี ซึ่งพระนาง ทรงสิริโฉมงดงามยิ่ง ได้ลักษณะเบญจกัลยาณี ที่มีความงามเป็นเลิศ มีเหล่าสนม